นะครับ ต่อไปในโอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่านดร.กัมปนาทนะครับที่ปรึกษาบริษัทนะที่พัฒนาระบบ นะครับ ได้เจาะลึกรายละเอียดครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านครับ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีพี่ๆที่เขตทุกท่านนะฮะ วันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่เราได้มีโอกาสได้พบกันนะครับ เราพบกันครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ กุมภา ที่ผ่านมานะครับ โดยมีการชี้แจง รายละเอียด ในเรื่องของหลักการกว้างๆเอาไว้นะครับ วันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นวันหนึ่งที่เราน่าจะมาเช็คกันว่า สิ่งที่เราคุยกันไว้ในวันที่ สิบ กุมภาเนี่ยนะครับ ได้ดำเนินการไปแล้วอย่างไร แล้วก็มีปัญหาอุปสรรคอย่างไรนะครับ ในการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับ เลื่อนเงินเดือนเนี่ยจะอย่างที่ผมได้เรียนตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าเราแบ่งกระบวนการออกเป็น ห้า ขั้นตอนหลักๆนะครับ ห้า ขั้นตอนหลักๆ โดยขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของการ ปรับปรุงบัญชีถือจ่ายให้เป็นปัจจุบันนะครับ ขั้นตอนที่สองเป็นเรื่องของการนับตัวโดยสถานศึกษานะครับ ซึ่งท่านเลขาธิการได้ เน้นย้ำ ไปนะครับ ว่าอยากจะขอความกรุณาจากทางเขตพื้นที่ ได้โปรด ช่วย ผลักดันให้สถานศึกษานับตัวผ่านระบบเข้ามาเลยนะครับ แต่ว่าในรอบมีนาคมเนี่ยคงคงจะดำเนินการไปตามเท่าที่ดำเนินการไปแล้วนะครับ ก็คือมี สิบสี่ เขตที่ ผลักดันให้สถานศึกษานับตัวผ่านระบบนะครับ ทีนี้ในรอบตุลาคมนะครับ ปี ห้าห้า เนี่ยก็อยากจะนำเรียนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ ให้ทุกเขตพื้นที่ใน สี่สิบแปด เขตนำร่องตอนนี้นะครับผลักดันให้สถานศึกษานับตัวผ่านระบบออนไลน์เข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ ข้อมูลก็จะได้ เป็นฐานเวลาเดียวกัน แล้วก็สามารถที่จะรวมเป็นภาพรวมประเทศได้ในคราวเดียวเลยนะครับ ขั้นตอนที่สามเป็นขั้นตอนของการจัดทำโควต้านะครับ ขั้นตอนที่สี่เป็นเรื่องของการเลื่อนเงินเดือนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการออกคำสั่งนะครับ ซึ่งทั้งห้าขั้นตอนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นขั้นตอนใหม่อะไรนะครับ เป็นขั้นตอนที่ดำเนินการไปแล้วนะครับ รอบนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้วนะฮะ เพราะเราดำเนินการมาตั้งแต่ปีห้าสี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ครั้งที่สามแล้ว ผมคิดว่าขั้นตอนหลักๆคงคงเข้าใจนะครับ ทีนี้ <coughs> ในในสไลด์เนี่ยนะครับ ผมได้ทำแกนเวลา ให้ท่านดูเป็นสองแกนนะครับ คือเส้นสีเทาใต้ขั้นตอนที่เป็นสีฟ้านะครับ เส้นสีเทาเป็นแกนเวลาหรือว่ากรอบเวลาที่ทางสปท.ได้มีหนังสือนะครับกำหนดแนวปฏิบัติไปให้กับทางเขตพื้นที่ได้รับทราบว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยจะ ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของแกนสีส้มนะครับ จะเป็น หนังสือที่ทางกระทรวงที่ทางสปกคส ส่งตรงไปยังเขตพื้นที่นะครับเพื่อที่ชี้แจง แนวทางปฏิบัติแล้วก็กรอบเวลานะครับในทั้งห้าขั้นตอนนะฮะ ท่านจะสังเกตเห็นว่าวันที่ ของระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะเสร็จก่อน อของที่สปท.กำหนดนะครับนิดหน่อยประมาณ สองสาม วันนะฮะ เหตุผลเพราะว่าอยากจะให้ข้อมูลเนี่ยสามารถที่จะเตรียมข้อมูลก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการแล้วเอาข้อมูลตรงนี้ ใช้ในการรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โดยตรงนะครับก็จะทำให้การทำงานมันไม่ต้องทำซ้ำสองครั้งนะถ้าทำข้อมูลในระบบสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็ปริ้นเอาหรือนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้เพื่อเสนอ อกคสพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนเลยก็ได้นะครับมันก็จะได้ใช้เวลาตรงนี้ไปมีรอยต่อกันนิดหน่อยนะฮะ นี้ในสามขั้นตอนเนี่ย ผมก็สรุปออกมาตอนนี้เราดำเนินการมาแล้วทั้งหมดนะครับสามขั้นตอนและเรากำลังจะดำเนินการต่อไปในอีกสองขั้นตอนสุดท้าย นะครับในอีกสองขั้นตอนสุดท้าย ในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเป็นการจัดทำบัญชีถือจ่ายให้เป็นปัจจุบันตรงนี้ทุกเขตพื้นที่ทำได้เยี่ยมเลยนะครับก็คือว่าข้อมูลก็ เป็นปัจจุบันตามกรอบเวลาที่กำหนดนะฮะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่สองครับเป็นเรื่องของการนับตัวโดยสถานศึกษานะครับ จะมี เขตพื้นที่ที่ดำเนินการล่าช้ากว่าวันที่สามมีนา นะครับอยู่สามเขตพื้นที่นะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่สามเนี่ยจะเป็นการจัดทำโควต้าตรงนี้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีล่าช้านะครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่สี่ครับขั้นตอนที่สี่ตรงนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญ นะครับเพราะว่าขั้นตอนที่ห้าจะออกคำสั่งได้เนี่ย จะต้องนำผลการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนที่ ผ่านการพิจารณาโดยอกคสของเขตพื้นที่แล้วซะก่อนนะครับมาเป็นข้อมูลตั้งต้น นะครับจากนั้นจึงจะทำการออกคำสั่งได้นะครับ ในรอบตุลาคมปีห้าสี่ที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็นสถิตินะฮะ เราพบว่า เขตที่สามารถดำเนินการเสนอนะครับ ให้อกคสเขตพื้นที่พิจารณารับรองผลการเลื่อนเงินเดือนให้ทันภายในวันที่สิบเมษายนเนี่ยนะครับ มีสามสิบเก้าเขตนะครับ แล้วก็ดำเนินการล่าช้ากว่าวันที่สิบเมษายนเนี่ยเก้าเขตนะครับคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือถ้านับจำนวนเขตมาอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ นะครับ อันนี้เป็นของตุลาห้าสี่นะครับเป็นสถิตินะฮะ ก็อยากจะให้เก้าเขตที่เป็นสถิติเนี่ยเป็นศูนย์นะครับสรุปง่ายๆนะครับก็คือประเด็นเน้นย้ำที่ท่านผอ.ไกรแล้วก็ท่านเลขาธิการได้ขอความกรุณาจากเขตพื้นที่ให้ช่วยขยับนะครับถ้าเป็นไปได้ขยับวันประชุมอกคสให้ทันภายในวันที่สิบนะฮะ ปัญหาที่ที่พบ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือ ความล่าช้าในการส่งผลการประเมินจากสถานศึกษานะครับแล้วก็ความล่าช้าในการประชุมอกคสเขตพื้นที่นะครับก็อยากจะขอให้ทางเขตพื้นที่ช่วยเร่งรัดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับให้ทันนะฮะก็หวังว่า ในรอบเมษาห้าห้าห้าเนี่ยนะครับตัวเลขเก้าเขตน่าจะเป็นศูนย์นะครับก็อยากจะขอให้มันเป็นศูนย์นะฮะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่ห้าครับ พอเราได้ข้อมูลผลการพิจารณาเลื่อนเสร็จปั๊บเราก็จะทำการออกคำสั่งแล้วนะครับ การออกคำสั่งเนี่ยอย่างอย่างที่ผมได้เรียนให้กับผู้บริหารได้ทราบเนี่ยปัญหาสำคัญจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เงินเดือนเนี่ยเราโอนเข้าไปก่อนคำสั่งโรงเรียนจะออกนะครับเพราะเพราะบางทีเนี่ยโรงเรียนส่งเลขที่คำสั่งมาให้เราช้าบ้าง หรือว่าไม่มาเซ็นหนังสือคำสั่งแต่เงินเดือนไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ จากสถิติที่ เราดำเนินการไปในรอบตุลาปีห้าสี่นะครับพบว่า มีสิบเก้าเขตนะครับที่คำสั่งยังไม่เรียบร้อยนะครับคำสั่งที่ออกโดยศาลศึกษาเนี่ยยังไม่เรียบร้อยภายในกรอบเวลาภายในวันที่สิบห้านะครับคิดเป็นตัวเลขที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยากจะขอความกรุณาให้ทางเขตพื้นที่เนี่ยเน้นย้ำนะครับให้ทาง สถานศึกษาเนี่ยเข้ามาทำการบันทึกเลขที่คำสั่งนะครับผ่านระบบ นะฮะให้ทันภายในวันที่สิบห้า นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับเพื่อที่จะลดตัวเลขสิบเก้าเขตเนี่ยให้เป็นศูนย์นะครับและข้อมูลของเรามันก็จะวิ่งมาอยู่ภายในเดือนเมษาตามหลักการที่คุยกันไว้นะครับ ทีนี้ในการ ขั้นตอนในการทำงานของสถานศึกษาอันนี้ผมอยากจะขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะฮะว่าจะออกคำสั่งอย่างไรนะครับ ตอนนี้ทุกสถานศึกษาในสังกัดเขตพื้นที่ของท่านเนี่ยนะครับได้รับรหัส การเข้าใช้ระบบไปหมดแล้วนะครับ เข้าใจว่าผมถ้าถ้าโรงเรียนที่เขาเข้ามาทำการนับตัวผ่านระบบ นะครับก็ได้ใช้รหัสผ่านตัวนั้นแหละนะครับเป็นเป็นตัวเข้าไปทำการประมวลผลกับระบบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใช้รหัสผ่านชุดเดิมนะครับไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่สถานศึกษาลืมรหัสผ่านนะครับอันนี้ก็ทำการแจ้งเข้าไปที่ call center ได้ซึ่งก็ปฏิบัติกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับหรือว่าจะประสานงานมาที่เจ้าหน้าที่ประจำเขตพื้นที่ก็ได้นะครับ พอสถานศึกษาล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่การ บันทึกบัญชีแนบท้ายนะครับ ไปตรวจสอบบัญชีแนบท้ายนะครับที่เป็นของโรงเรียนนั้นๆนะฮะ นี่ตรงนี้อยากจะทำความเข้าใจนิดนึงว่า โรงเรียนที่มีครูนะครับ ที่ไม่มีวิทยาฐานะเท่านั้นนะฮะที่จะมีรายการคำสั่งปรากฏขึ้นนะครับส่วนครูที่มีวิทยาฐานะเนี่ยจะต้องออกโดยเขตพื้นที่อยู่แล้วนะครับนั่นหมายความว่าโรงเรียนร้อยสมมติว่าเขตท่านมีโรงเรียนร้อยโรงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทั้งร้อยโรงจะต้องมีคำสั่งทุกโรงนะฮะต้องขึ้นอยู่กับว่าข้าราชการครูที่ปฏิบัติงานอยู่ในโรงเรียนนั้นๆเนี่ยนะครับมี ครูที่เป็นกลุ่มครูผู้ช่วยหรือครูที่ไม่มีวิทยาฐานะอยู่หรือเปล่านะครับจึงจะมีคำสั่งตัวนี้ปรากฏขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาโรงเรียนเข้ามาดูปุ๊บเอ๊ะสงสัยทำไมโรงเรียนอของผมไม่มีคำสั่งให้เข้าไปบันทึกเลยนะครับนั้นก็จะต้องเป็นไปตามหลักการนี้นะครับ การบันทึกก็ง่ายครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับให้กรอกแค่ สองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือเลขที่คำสั่งนะฮะบันเลขที่คำสั่งของโรงเรียนนะครับผมทำ สี่เหลี่ยมไว้ให้ที่ตัวโปรแกรมแล้วนะครับโปรแกรมก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้เลยคือมี การจำลองรูปแบบของคำสั่งนะครับออกมาให้เลยแล้วก็ให้ท่านเข้าไปกรอกส่วนที่หนึ่งคือเลขที่คำสั่งลงไปนะครับ ส่วนที่สองก็คือให้ท่านเข้าไป ระบุผู้มีอำนาจลงนามนะครับโดยหลักของโปรแกรมแล้วเนี่ยถ้าเกิดโรงเรียนใดมีผอผอโรงเรียนอยู่จะดึงรายชื่อของผอโรงเรียนนั้นมาให้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีที่มีการมอบให้ปฏิบัติราชการแทนอย่างเงี้ยนะครับก็ให้ท่านไปเลือกแล้วก็ระบุชื่อของอผู้บริหารที่ได้รับมอบอำนาจนะครับในการปฏิบัติราชการแทนเพื่อออกคำสั่งนะครับเท่านั้นเองนะสรุปก็คือว่าถ้าไม่มีการมอบให้รองผอ.ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการเนี่ยก็บันทึกแค่เลขที่คำสั่งอย่างเดียว นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับซึ่งในการฝึกอบรมให้กับโรงเรียนนะครับวิทยากรก็ได้แนะนำขั้นตอนตรงนี้ให้กับทางโรงเรียนได้ทราบไปแล้วนะครับแต่ว่าท่านก็ไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่าเรามีครูมีคู่มือแล้วก็มี ซี เอ ไอ นะครับเป็นโปรแกรมที่ช่วยให้ท่านจำลองสถานการณ์จริงๆแล้วก็ใช้งานได้นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไป ดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของระบบทะเบียนประวัติอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนที่จะเพิ่มมาในปีนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าถ้าท่านนึกออกนะครับปีรอบการเลื่อนเงินเดือนของตุลาปีห้าสี่เนี่ย ทางคำสั่งทั้งหมดเนี่ยจะถูกกระทำที่ที่ที่เขตนะฮะเสร็จแล้วก็ให้สถานศึกษาเนี่ยส่งเลขมาแล้วก็มารับคำสั่งเพื่อเซ็นที่เขตนะฮะแต่ตอนนี้อยากจะปรับนิดนึงนะครับปรับนิดนึงก็คือ คำสั่งตัวนี้นะครับให้ทางสถานศึกษาสั่งพิมพ์ ออกจากระบบเลย นะครับหลังจากบันทึกเลขคำสั่งแล้วก็ผู้มีอำนาจลงนามแล้วนะครับสั่งพิมพ์ พิมพ์เสร็จปั๊บก็ให้เสนอผอ.สถานศึกษาลงนาม นะครับแล้วก็ทำการสแกนนะครับ เอกสารเข้าสู่ระบบออนไลน์เข้ามาจากโรงเรียนเลย นะครับ แล้วก็ตัวเอกสารที่เป็นลายมือชื่อลงนาม โดยผอ.โรงเรียนเนี่ยก็ส่งมาตามกระบวนการปกติ นะครับตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามานิดนึง นะครับ ครับสแกนแล้วก็อัปโหลดขึ้นสู่ระบบนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่เพิ่มมานะฮะสรุปก็คือว่าสรุปก็คือว่านะครับ ในขั้นตอนที่สี่นะครับขอเน้นย้ำให้ ทางเขต ดำเนินการ เสนอนะครับให้อกคสเขตพิจารณาผลการเลื่อนขั้นเงินเดือนภายในสิบเมษายนถ้าเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ในขั้นตอนที่ห้านะครับ ขอให้ท่านเน้นย้ำเชิงนโยบายหรือถ้าจะมีหนังสือสั่งการไปได้ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับไปยังสถานศึกษาให้กำหนดแนวปฏิบัติว่าให้เข้ามาทำการบันทึกเลขที่คำสั่งของโรงเรียนตัวเองนะครับพร้อมกับทำการสั่งพิมพ์คำสั่ง และบัญชีแนบจากระบบเพื่อให้ทางผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ยลงนามแล้วก็ทำการสแกนคำสั่งแล้วก็อัปโหลดคำสั่งที่มีลายมือชื่อลงนามแล้วขึ้นสู่ระบบจากสถานศึกษาเลยนะครับส่วนเอกสารที่เป็นคำสั่งต่างๆเนี่ยก็ ส่งมาตามกระบวนการปกตินะครับอันนี้คือข้อเน้นย้ำในกระบวนการที่สี่กับห้านะครับที่ที่จะขออนุญาตย้ำท่านตอนนี้นะครับ มีอีกประเด็นหนึ่งครับที่สำคัญมากๆอีกส่วนหนึ่งนะครับคือ ข้อมูลหลังจากที่มีการเลื่อนเงินเดือนเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทางสถานศึกษาลงนามในคำสั่ง และเขตพื้นที่ลงนามในคำสั่ง เลื่อนเรียบร้อยนะครับ ระบบจะทำการเขียนข้อมูล นะครับลงไปในข้อมูลเจ้าของทะเบียนประวัติรายบุคคลนะครับ โดยจะมีข้อความนะครับข้อความเนี่ยเป็นข้อความมาตรฐาน นะครับที่กคสและสพฐเนี่ยร่วมกันกำหนดขึ้นมานะครับเป็นแนวปฏิบัติว่าต้องเขียนแบบนี้ นะครับจะปรากฏใน เอก ปรากฏในข้อมูลทะเบียนประวัติอิเล็กทรอนิกส์รายบุคคลนะครับ ขอให้การเขียนเอกสารทะเบียนประวัติกพเจ็ดในหมวดตำแหน่งและอัตราเงินเดือนนะครับใช้ข้อความเดียวกันเลย นะครับเพื่อที่จะได้ทำให้กระดาษกับอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน นะครับอันนี้ขออนุญาตย้ำนะครับก็มีหลายเขตฮะที่ที่อ้างอิงอิเล็กทรอนิกส์ไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับบางเขตก็ยังเขียนโดยใช้มาตรฐานเดิมที่อาจจะมีความไม่เหมือนกันในมุมของข้อความอยู่นะครับก็อยากจะเน้นย้ำให้ใช้ข้อความของอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลัก แล้วเขียนกระดาษให้ตรงตามอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับพอเวลาเราสแกนเอกสารกพเจ็ดต้นฉบับเข้าไปปั๊บ แล้วผู้ใช้ข้อมูลเรียกข้อมูลมาเทียบกันเนี่ยมันจะได้เป็นเนื้อข้อความเดียวกันเลย นะครับเนื้อข้อความเดียวกันเลยนะครับท่านอาจจะสั่งทำตรายางหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากจะให้เป็นข้อความที่เป็นข้อความเดียวกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นประเด็น ประเด็นย้ำนะครับว่าในขั้นตอนที่สี่กับห้าเนี่ยจะจะดำเนินการอย่างไรนะครับ ทีนี้มีประเด็นซักถามนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ ซี เอ ไอ นะครับ เป็นตัวอย่างของ ซี เอ ไอ เราจะมีโปรแกรมลักษณะอย่างนี้ครับ เป็นโปรแกรมที่ช่วยให้ท่านใช้งานโปรแกรมเหมือนกับหน้าจอจริงๆนะครับ จากเดิมเนี่ยเป็นคู่มือกระดาษนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ซี เอ ไอ แนะนำว่าจะต้องทำอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น กรณีลงทะเบียนรับรหัสผ่านทำยังไงนะครับ ก็จะมีตัวอย่าง ให้กดดูเลยนะครับ เป็นหน้าจอ เหมือนกับท่านเปิดโปรแกรมจริงๆเลยนะครับ ถ้าเกิดงงงงอยากจะกลับไปดูข้อมูลย้อนหลังก็กลับไปที่ขั้นตอนก่อนหน้าได้นะฮะ ก็จะมีเจ้าหนูน้อยหนูหินตัวนี้ครับ มาช่วยแนะนำว่าให้คลิกตรงไหนกดตรงไหนนะครับ นะครับ มีทุกขั้นตอนเลยนะฮะ นะครับ ก็แบ่งออกเป็นหมวดดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีลงทะเบียนขอรับรหัสผ่านนะครับ แต่คิดว่าขั้นตอนการขอรับรหัสผ่านเนี่ยคงคงทำไปหมดแล้วใน สี่สิบแปด เขต ก็จะมีเคสกรณีลืมรหัสผ่านเท่านั้นนะครับ แนวปฏิบัติทำอย่างไรนะครับ การบันทึกการออกคำสั่งใช้โปรแกรมตรงไหนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีหน้าจอให้ท่านดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับ กดตรงไหนยังไงนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็เปิดดูจากตัว ซี เอ ไอ ตัวนี้ช่วยได้นะครับ ก็จะทำให้การใช้โปรแกรมเนี่ยทำงานได้ ไม่ไม่น่าจะยุ่งยากนักนะครับ แล้วก็จากที่ผมได้เรียนไปแล้วเนี่ย มันเข้าไปบันทึกข้อมูลแค่ไม่กี่จุดเองนะฮะ ครับ ทีนี้มีประเด็นที่อยากจะชี้แจงทำความเข้าใจในหลักการนะครับว่า ในการคิดคำนวณข้อมูลเงินเดือนต่างๆเนี่ยเราใช้หลักอะไรนะครับ เป็นการเน้นย้ำเพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกันนะครับ คำถามที่ผมจะขึ้นบนหน้าจอนะครับเป็นคำถามที่รวบรวมมาจาก call center นะครับ แล้วก็เป็นแนวปฏิบัติที่โปรแกรมในขณะนี้ดำเนินการตามหลักนี้อยู่นะครับตามหลักนี้อยู่นะฮะ คำถามจะมีอยู่ห้าคำถามนะครับ ที่เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเชิงนโยบายนะฮะถ้าเกิดว่าท่านใด มีคำถามต่อเนื่องจากคำถามในห้าข้อหลักนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะเพื่อที่จะเข้าใจว่า กระบวนการหลักคิดของระบบเนี่ยเป็นไปตามหลักการแล้วมันตรงกับที่ท่านเข้าใจไหมหรือว่าขัดแย้งกับแนวทางปฏิบัติที่ทำอยู่หรือเปล่านะครับ คำถามที่หนึ่งนะครับถามว่ากรณีที่ข้าราชการครูคศสามแต่ได้รับเงินเดือนไปกินอัตราเงินเดือนของเพดานเต็มเพดานคศสามแล้วไป ใช้เงินเดือนเบิกจากของอันครูของคศสี่นะครับ ถามว่านะครับในการจัดทำบัญชีนับตัว เลื่อนเงินเดือน นะครับ จะอยู่ในกลุ่มของคศสามหรือคศสี่ นะครับ ผมตอบได้เลยใช่ไหมครับผอครับ ครับก็คือให้ข้าราชการในกรณีนี้นะครับอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งแล้วก็ให้อยู่ในกลุ่มอยู่ในอันดับของคศสามนะครับไม่ใช่ของคศสี่นะฮะ โดยทางสพฐแล้วก็กคศเนี่ยมีหนังสือ อ้างอิงให้ท่านเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดได้นะครับหนังสือสทศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เก้าทับวหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดนะครับรายละเอียดตามที่ผมระบุไว้ด้านล่างนะฮะ ก็ใช้หลักนี้อยู่นะครับ คำถามที่สองนะครับถามว่า ข้าราชการในกลุ่มที่สองนะครับ ตำแหน่งและวิและวิทยาฐานะในอันดับคศสี่และห้าถ้าเป็นพลเรือนหรือสามสิบแปดคลองเล็บสองก็คือข้าราชการในระดับเก้าถึงสิบเอ็ดเนี่ย การนับตัวการเลื่อนเงินเดือนกระทำที่เขตพื้นที่หรือที่สปท นะครับคำตอบก็คือทำที่สปทนะครับ ข้อสามนะครับ กรณีครูที่มีหนังสือแต่งตั้งให้ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษา การนับตัวและการคำนวณโควต้าควรอยู่ในกลุ่มผู้สอนหรือครูนั่นเองนะฮะหรือว่าไปอยู่ในกลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา นะครับคำตอบก็คือให้อยู่ในกลุ่มของครูนะครับในกลุ่มที่หนึ่งนะฮะ ถูกถูกต้องนะครับผอครับ ครับ ต่อไปข้อสี่ครับอันนี้เป็นเรื่องของการปัดเศษนะฮะ ก็คือกรณีที่ มีการคำนวณค่าตอบแทนพิเศษเพิ่มเข้าไปกับเงินเดือนเนี่ยนะฮะ ให้ปัดเศษทิ้ง หรือว่าให้คงเศษทศนิยมไว้นะครับ ตอนนี้หลักของโปรแกรมเนี่ยยึดยึดตามหนังสือของกระทรวงการคลังนะครับ ให้คงทศนิยมสองตำแหน่งไว้โดยไม่มีการปัดเศษทิ้งนะครับอันนี้โปรแกรมเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ครับ โอเคนะครับหรือว่า ต่อไปคำถามสุดท้ายนะครับ ถามว่า ครูผู้ช่วยนะครับให้ดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่งนะครับให้ได้รับอัตราเงินเดือนเท่าใด นะครับอันนี้ท่านจะจะชี้แจงเองไหมครับครับ เดี๋ยวเชิญท่านท่านดร.ศรีชัยครับ
ครับ เรียนท่านคณะผู้บริหาร เพื่อนชาว กลุ่มบริหารงานบุคคลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สี่สิบแปด เขตที่เคารพยิ่งครับ สำหรับประเด็นของ การเลื่อนเงินเดือน ข้าราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ ก็จะ เป็นสองประเด็นก็คือ กลุ่มครูผู้ช่วยที่ ยังอยู่ในอันดับครูผู้ช่วย กลุ่มนี้ก็เป็นการ เลื่อนเงินเดือนตาม ผลการปฏิบัติงานก็คือตามการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามปกตินะครับ ใครได้ครึ่งขั้นหนึ่งขั้นนะครับก็จะมีการเลื่อนเงินเดือนโดยใช้บัญชีแนบท้ายหนังสือวเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับซึ่งก็ยังใช้บัญชีตัวนี้อยู่ซึ่งเป็นบัญชีชั่วคราวที่เป็นบัญชีแนบท้าย หนังสือวเจ็ด ครับแท้ที่จริงก็คือแนบท้ายพระราชกฤษฎีกาการปรับเงินเดือนนั่นเองนะครับ ประเด็นที่สอง กลุ่มข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ ที่มีผลการประเมิน ผ่าน การทดลองเข้มสองปีแล้วนะครับ กลุ่มนี้ ถ้าเป็นกลุ่มหลักสูตรปริญญาตรีที่บรรจุในคราวอัตราแรกบรรจุที่อันดับ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยคงยังใช้ การให้ได้รับเงินเดือนตามกฎกคศ ฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อยู่นะครับ ตามบัญชีแนบท้ายก็ให้ใช้อัตรา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เอ่อ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ คราวนี้เมื่อเราทำคำสั่งให้พ้นการทดลองเข้ม ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ พี่น้องเขตก็จะถามทันทีว่า เอ่อเลขนี้เนี่ยไม่มีอยู่ในอัตราของบัญชีวเจ็ดนะครับ เลื่อนเงินเดือนไม่ได้นะครับเลื่อนเงินเดือนไม่ได้ อันนั้นเป็น เป็นความเข้าใจที่ ยัง ยังเคลื่อนอยู่นิดหนึ่งนะครับเหตุผลเพราะว่า อัตราเดิมที่เราใช้ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยเป็นอัตราที่เป็นไปตามกฎหมายนะครับซึ่งขณะนี้ เราอยู่ระหว่างที่จะดำเนินการปรับปรุงแก้ไข หนังสือกฎกคสดังกล่าวอยู่นะครับ รวมทั้งเราอยู่ระหว่างที่จะ ดำเนินการในแบบ ให้เบ็ดเสร็จเร็วขึ้นด้วยการ หารือกับองค์กรผู้มีอำนาจตามกฎหมายอยู่นะครับ ก็จบปัญหาตรงนี้ไป ทีนี้มาถึงประเด็นของการเลื่อนนะครับถ้าเช่นนั้นฐานของการเลื่อน ถ้าไม่มี หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยก็เป็นการภายในไว้ก่อนว่าเราก็ต้องใช้ขั้นใกล้เคียง นะครับขั้นใกล้เคียง ขั้นใกล้เคียงก็มีสองขั้นก็คือขั้นใกล้เคียงที่ต่ำกว่ากับขั้นใกล้เคียงที่สูงกว่านะครับ เป็นการภายในว่าเราคงจะต้องใช้ที่ขั้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเป็นฐานเลื่อนสำหรับครูผู้ช่วยที่รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูรับเงินเดือนในอันดับคศหนึ่งสำหรับหลักสูตรสี่ปี การดำเนินการสั่งให้เลื่อนเงินเดือนก็จะสามารถสั่งต่อไปได้ครับเรียนมาเพื่อทราบครับ ครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะในส่วนของข้อห้าเนี่ยนะครับเข้าใจว่าต้องชี้แจงเพิ่มเติมยาวทีเดียวเพราะว่าเห็นแบ่งเป็นสามกลุ่มใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะทำคำอธิบายตรงนี้และเรียนปรึกษาทางสำนักงานกคศในเรื่องของข้อความที่จะอธิบายท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะเอาขึ้นเว็บไซต์ ให้นะครับว่าตอบออกมาเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อกี้หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ตกลงสรุปว่าเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะฮะ ครับส่วนส่วนนิยามว่าผ่านการทดลองอย่างเข้มหรือยังคงเป็นครูผู้ช่วยอยู่แล้วต้องประเมินโดยใช้ผลการประเมินนี้เดี๋ยวผมจะทำคำอธิบายเพิ่มเติมไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้คำถามที่รวบรวมมาจาก ทางเขตพื้นที่เนี่ยนะครับก็มีหลักๆอยู่ห้าข้อนี้แหละครับ ไม่ทราบว่าทางเขตพื้นที่มีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมครับที่จะ สอบถามไม่ว่าจะเป็นเชิงนโยบายหรือในเชิงเทคนิคนะครับสามารถสอบถามได้เลยแล้วก็เดี๋ยวทีมผู้แทน จากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้ตอบคำถามให้ท่านได้เลยครับเชิญครับ